สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับมันแกว วีออสมือสองนะครับวันนี้นะครับจะพาลูกค้านะครับมาดูกับ วีออส Gen สาม Minor Change นะครับสีบรอนซ์เงินราคาโคตรถูกเลยนะฮะอยากรู้แล้วว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับมันแกว วีออสมือสองด้วยนะครับแหมเป็นต้องบอกกับลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับว่าช่องเก่าเนี่ยเซลล์มันแกวไม่สามารถคืนช่องได้นะครับเลยต้องเปิดช่องใหม่นะช่องใหม่เนี่ยจะใช้ชื่อคำว่ามันแกว วีออสมือสองคัดเกรดนะครับนะฮะตอนนี้เปิดช่องใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับว่าคันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างไปดูกันนะครับมาครับวันนี้เรามาดูกันแบบสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยครับกับ Toyota Vios Gen สาม Minor Change นะครับสำหรับคันนี้นะเป็นรุ่น E นะครับ หนึ่งจุดห้า E นะสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับมาเริ่มกันเลยด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับจะเป็นตัวกระจังนะครับตัวกระจังเนี่ยจะเป็นแบบ T-shape นะครับสีเทานะครับเมทัลลิกนะครับแบบนี้เลยนะถ้าเป็นรุ่น E นะครับจะได้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะตรงนี้แต่ถ้าเป็นรุ่น J จะได้เป็นสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยนะอ่ะมาต่อกันที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับหรือหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวโคมไฟเนี่ยสวยๆนะครับขาวขาวปิ้งเลยนะครับนี่แบบนี้นะนี่ครับ สัญลักษณ์ วีออส นะครับบอกเลยว่าสวยๆนะครับคันนี้ นะที่สำคัญนะครับได้ไฟสปอตไลท์ด้านล่างมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะนี่ครับตัวดักลมด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีเทาแบบเมทัลลิกนะครับแบบนี้เลย นะสวยๆนะครับ รับประกันได้เลยว่าตัวนี้นะครับรถตัวนี้นะโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้กับสีแน่นอนนะครับ ไว้ส่วนด้านซ้ายก่อนเลยเรามาเริ่มด้านซ้ายกันนะครับ ด้านซ้ายนะดูพวกเส้นสายช่องไฟนะครับ เส้นสายช่องไฟเนี่ยนะฮะดูได้เลยว่า อยู่ตรงเดิมแน่นอนนะครับอันนี้นะฮะบอกเลยนะว่าเส้นฝากระโปรงนะครับรับกับเสา A นะฮะบอกเลยว่าเดิมๆนะโครงสร้างเดิมๆนะครับแล้วก็ดูเส้นสายด้านข้าง นะครับเส้นสายด้านข้างตัวรถเนี่ยฮะบอกเลยว่ารับกันตั้งแต่ตัวหน้ารถถึงท้ายรถเลยนะครับอ่ะ มาดูนะฮะแก้มข้างก็เดิมๆนะครับตัวกันชนเนี่ยนะฮะก็อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคยถอดนะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นอ่าล้อแม็กขนาดสิบห้านิ้วนะครับเป็นสีออกเทาๆนิดหนึ่งนะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมยาง เน็กนะครับ ยางเป็นยี่ห้อเน็กนะฮะอ่าเป็นยางทั่วไปนะครับ ปีเนี่ยปีเป็นปีสองพันยี่สิบสองนะยางเนี่ย บอกเลยว่ายางยังใหม่ๆนะครับยางปียี่สิบสองนะเห็นไหมฮะ นี่ฮะยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับส่วนดอกยางเนี่ย นะฮะต้องบอกว่า หนาหนา หนาเลยนะครับดอกยางเนี่ยหนาๆนะครับนี่ฮะยังใช้งานได้ยาวๆนะครับส่วนตัวซุ้มล้อนะครับตัวซุ้มล้อเนี่ยฮะดูก่อน นะตัวซุ้มล้อเนี่ยเดิมๆนะนี่ดูฮะสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆนะ นี่ฮะ ซุ้มล้อสีเดิมๆนะฮะโช้คเดิมนะครับจากโรงงานนะซุ้มล้อนี่เดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีการชนหนักหรือความน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับดูได้เลย นะอ่ะมาต่อกันด้านบนนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยนะฮะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยครับถ้าเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับจะตัวกระจกมองข้างนะฮะจะได้ไฟเลี้ยวตั้งแต่รุ่น E เลยนะครับนี่แต่ถ้าเป็นตัวยังไม่ Minor Change นะฮะตัวกระจกมองข้างจะไม่ได้รุ่น E จะไม่ได้อ่าตัวไฟเลี้ยวนะครับตั้งแต่รุ่น E และที่สำคัญนะคันนี้ได้กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยพร้อมเลยนะครับนี่ เอาสวยๆนะครับอ่ะมาดูในส่วนของมือเปิดประตูนะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินลูน่านะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ช่องไฟประตูนะครับนี่ฮะให้ดูเป็นภาพรวมนะบอกเลยว่าเดิมนะครับไม่มีตกแน่นอนนะฮะดูดูจากวิดีโอเนี่ยเราก็รู้เรื่องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูซอกประตูกันบ้างนะครับ ดูความเดิมของซอกประตูกันสักนิดหนึ่งนะฮะคันนี้ นะครับซอกประตูเนี่ยเดิมนะฮะรอยน็อตเนี่ยไม่มีการขันนะครับนี่ไล่ลงมาเลย นะฮะ รอยน็อตนี่ไม่มีการขันนะครับนี่ดูได้เลยนะฮะสภาพเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะด้านล่างนะครับคันนี้มีตำหนินิดเดียวเองนะฮะมีร่องรอยการลงนิดเดียวเองนะครับปกติจะเยอะนะนี่แต่คันนี้มีร่องรอยการลงนิดเดียวนะครับ ส่วนเสา B นะครับก็ตัว น็อตประตูหลังนะครับบอกเลยว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่มีรอยขันเลยนะครับแบบนี้นะ นี่สวยๆนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับไม่มีรอยงัดแงะแกะเก่านะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะจะอยู่ตรงเสา B นะครับแบบนี้เลยนะฮะ บาร์ล็อกนะครับก็ไม่มีการขันเลยนะครับตัว น็อตนะครับไม่มีการขันนะครับเสา B เดิม นะฮะ เดิมบางนะครับตามสไตล์ Toyota นะครับเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะฮะ เม็ดอาร์คนะโอ้โหคันนี้บอกเลยว่าเม็ดอาร์คคันนี้ไม่เคยแกะนะครับนี่ นะฮะซอกเม็ดอาร์คนะครับดูฮะเป็นวงกลมเห็นเด่นชัดนะครับนี่คือรถเดิมแน่นอนนะครับ นี่ฮะเดิมๆนะแต่ผมขอแกะแค่นี้นะครับเพราะว่าคันนี้ยังไม่เคยแกะนะครับโอ้โหแน่นมากนะฮะเดี๋ยวมาดูเกะหน้ากันบ้างนะครับว่าเราจะได้พวกเอกสารอะไรมาบ้างนะครับคันนี้จะได้ตัวคู่มือมาแล้วนะครับได้ตัวคู่มือการใช้งานนะครับอย่างเดียวมานะครับแต่ตัวตัวเล่มเนี่ยไม่ได้มานะครับแต่ว่าตัวกระเป๋ายังอยู่ นะฮะ โอเคมีเล่มอยู่ด้านในนะฮะนี้ยังไม่ได้แกะนะ ดูนะยังไม่ได้แกะนะนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าครบๆนะเดี๋ยวดูหน้าเล่มกันด้วยนะครับ ดูหน้าเล่มกันสักนิดหนึ่งนะฮะภาษีนะครับ ภาษีหมดหกหกนะนี่ภาษีหมดปีหกหกนะครับ เดี๋ยวดูหน้าเล่มสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าคันนี้นะครับเป็นรถปลดจาก บริษัทนะครับนี่ฮะ รถปลดจากบริษัทมานะครับนี่นะเป็นรถกรุงเทพเดิมแท้ด้วยนะครับรถปลดจากบริษัทมานะครับสำหรับคันนี้นะฮะอ่ะไปกันต่อนะครับมาดูในส่วนของประตูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ฮะประตูด้านหลังนะครับก็อยู่ในซอกเดิมนะครับน็อตไม่มีรอยขันเลยนะครับนี่ฮะ ซอกเดิมนะนี่ น็อตไม่มีการขันนะครับบอกเลยเดิมแท้แน่นอน นะครับ นี่นะสวยๆนะครับ นี่ฮะโอ้โหด้านหลังได้บอกเลยแทบไม่ได้ใช้งานนะครับไม่มีร่องรอยการขึ้นลงเลยนะ สวยๆ นะครับบานล็อกเนี่ยเดิมนะครับสวยๆ นะฮะนี่อ่ะมาดูกันตรงนี้สักนิดนึง ดูเม็ดอาร์คกันด้วยโอ้โหเม็ดอาร์คเนี่ยไม่เคยแกะนะครับเอ๊ะ ดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมนะครับ นี่เดิมเลยนะฮะเดิมๆเลยนะ บอกเลยใครกำลังหารถคันแรกไว้ใช้งานนะ แนะนำคันนี้เลยนะครับเดิมสวยแน่นอนนะฮะ นี่ฮะโอ้โหเป็นไงฮะเส้นสายนะครับดูก่อน เส้นสายนี่เดิมแท้แน่นอนนะครับเซมแกลรับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายนะครับตัว Minor Change นะไฟท้ายเขาจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะเขาจะเอาไฟเลี้ยวและไฟถอยนะครับย้ายลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับและตัวด้านบนจะใช้โครเมียมมาแทนนะครับให้ออกแบบดูสไตล์ดุๆนะครับไฟไฟเบรกตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับอยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรา มาเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูกันบ้างนะครับว่าฝากระโปรงท้ายนะครับในการความจุของสัมภาระด้านหลังของ Toyota Vios เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าจุเยอะแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับมาต่อกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับนี่ ด้านท้ายนะช่องสัมภาระด้านท้ายของ Toyota Vios นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโอ้โหกว้างขวางมากนะครับดูเลยนะฮะกว้างขวางจริงนะครับกระบะ ตัวอ่ะไม่ใช่กระบะนะครับเขาเรียกตัวด้านท้ายเนี่ยสามารถบรรจุนะครับกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบแน่นอนนะครับนี่ดูได้เลยนะ นี่โอ้โหเดิมๆนะที่สำคัญผมแอบเห็นนะครับลูกค้าเก่านะครับทำการติดตั้งนี่ถังดับเพลิงนะครับอุปกรณ์ฉุกเฉินนะนี่โอ้โหเป็นไงฮะเจ้าของเก่าติดตั้งมาเพิ่มนะครับบอกเลยว่าคันนี้ครบๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวดู นี่เลยนะครับ ดูอุปกรณ์ด้านในกันหน่อยนะครับอุปกรณ์ด้านในนะครับโอ้ตัวนี้นี่มีเครื่องมือมาให้ด้วยนะครับมีเครื่องมือกล่องแดงมาพร้อมเลยนะครับเครื่องมือครบนะครับตัวล้ออะไหล่เนี่ยครบเดิมนะครับนี่แบบนี้เลยนะส่วนแม่แรงนะครับของ Toyota Vios นะแม่แรงเนี่ยเขาจะอยู่ที่ใต้เบาะคนนั่งข้างด้านซ้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงท้ายกันสักนิดหนึ่งให้ดูหน่อยนะครับนี่ฮะ เนี่ยคือปิดอย่างเงี้ยคือรถเดิมนะครับ ปิดแน่นๆแน่นๆนะฮะเสียงตึบๆอย่างเงี้ยนะฮะคือเดิมแน่นอน นะครับ มาดูต่อกันด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยนะฮะเราดูเป็นมวลรวมเลยแล้วกันนะครับ มวลรวมด้านขวาคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมจริงๆ เดิมสนิทนะครับ ไม่มีการชนหนักคำว่าเดิมของผมคือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไมล์กับสีแน่นอนนะครับคำว่าเดิมสำหรับผมนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่ารถมือสองเนี่ยนะครับต้องมีการเก็บสีกันมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าถ้าชนเนี่ยทางบริษัทเราไม่มีการรับซื้อแน่นอนนะครับหรือลูกค้าซื้อคันนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าไปตรวจเจอนะครับ กลับมาคืนได้เลยนะครับ เรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับนี่ครับบอกได้เลยรับประกันจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังกันบ้างด้านขวานะครับ ประตูหลังด้านขวาก็ซอกเดิมนะครับ ซอกเดิมนะนี่น็อตเดิมซอกเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่นะน็อตเดิมซอกเดิมนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยฮะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าดำนะฮะตัดด้วยลายรังผึ้งสีส้มนะครับนี่แบบนี้เลยนะ ลายรังผึ้งสีส้มแบบนี้นะครับ นี่ฮะลายรังผึ้งสีส้มนะเบาะด้านหลังเนี่ยครับไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ ดูได้เลย นะไม่ค่อยได้ใช้งานนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อด้านหน้านะครับ นี่ฮะด้านหน้าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เป็นไงฮะสตาร์ททีเดียวติดชึงนะครับกับ Toyota Vios คันนี้นะ ดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง สองแสนสี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์เนี่ยไม่ได้น้อยได้เยอะเกินไปนะครับ อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับ อย่าดูแค่เลขไมล์อย่างเดียวนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios เนี่ยนะครับเครื่องอึดถึกทนมากนะครับ สามารถใช้ได้กันได้เป็นล้านๆโลเลยนะครับ เครื่องเล่นนะครับจะเป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ แล้วก็มีระบบ ยู เอส บี แล้วก็ต่อสายแจ็คได้นะครับ ลงมาด้านล่างนะในส่วนของ แอร์ นะครับ แอร์ ก็เป็น แอร์ แบบมือหมุนนะครับคันนี้นะ แอร์ มือหมุนนะครับ ตัวเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ Auto ซี วี ที นะครับ แบบขั้นบันไดนะฮะแบบนี้เลยนะครับ เบรกมือเดิมนะครับ เป็นยังเป็นเบรกมือเดิมๆอยู่ นะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเบาะผ้าลายรังผึ้งสีส้มนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่คือของ Vios นะครับ นี่ครับ เบาะรังผึ้ง สีส้มของ Vios นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ฮะ เบาะเดิมสวยแน่นอนนะครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไง ไปดูกัน มาครับเรามาดูในหน้าตาของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับ วีออส ตัวนี้นะจะเป็น ตัว Minor นะครับจะได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ฝาขาวแบบนี้เลยนี่นะครับเป็นเครื่อง Duo ฝาขาวนะครับคันนี้เลขไมล์เนี่ยสองแสนใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ดูตัวห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนี่ดูฝาบนนะฝาบนเนี่ยนะครับไม่มีการ ขันน็อตเลยนะครับนี่ให้ดูนะนี่นี่ครับน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันเลย นะครับแสดงว่าคันนี้นะไม่มีการเปิดฝาบนแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับ ตัวยางฝาวาล์วเนี่ยนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับแสดงว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมๆแน่นอนนะครับไม่มีการขันการเปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับเรามาดูด้านขวากันก่อนนะครับแก้มขวาเนี่ยนะฮะยังอยู่ในน็อตเนี่ยยังอยู่เดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะสภาพเดิมสวยนะครับนี่ฮะน็อตไม่มีรอยขันนะนี่ดูเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมาด้านบนนะครับด้านบนตัวน็อตฝากระโปรงนะครับต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับทำสีฝากระโปรงนะครับลูกค้าเก่ามีการทำสีฝากระโปรงนะครับแต่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับรับประกันได้เลย นะฮะแต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะแต่ว่ามีการทำสีเก็บสีนะครับนี่ นะฮะตัวสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะนี่ข้างในเนี่ยไม่ได้ทำแน่นอนนะครับทำแค่ภายนอกนะครับลูกค้าเก่านะนี่ฮะให้ดูร่องรอยกันนี่น็อตนี่ น็อตมีรอยขันนี่นะครับแบบนี้นะฮะถ้ามีเราบอกมีนะครับ แต่ตัวซอกด้านในเนี่ยดูนะซอกด้านในนี่ไม่มีการขันนะนี่เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อนะครับ ไม่มีการขันนะครับ แก้มด้านซ้ายนะครับเดิม นะครับนี่ดู ไม่มีรอยขันเลยนะครับโครงสร้าง ตัวคานหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว วีออส เนี่ยครับไอตัว คานด้านหน้านะครับที่มีรอยยับอย่างนี้นะอันนี้คือเดิมๆของเขานะไม่ใช่ว่ารถโดนมาหรือว่าดัดมานะครับ สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจนะครับส่วนคานด้านหน้านะครับแผงด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าตัวกิฟล็อกเนี่ยครับไม่มีร่องรอยการงัดการแกะเลยนะครับเดิมๆแน่นอน นะแบบนี้เลยนะนี่เดิมๆซูมให้ดู นี่ครับไม่มีรอยแกะนะนี่เดิมๆแท้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันนะครับว่าคันนี้ ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาครับมาสรุปราคาให้กับลูกค้าฟังนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี Gen สาม Minor Change ปี สิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเซมแก้วสักนิดหนึ่งนะฮะเจ้าคันนี้นะครับค่าตัวเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับหรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้ยันจบนะครับเซลล์แก้วให้ส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทเอาคันนี้ไปในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่เฉพาะลูกค้าที่ดูจบคลิปเท่านั้นนะอันนี้เรามีโปรโมชั่นตอนท้ายนะครับและยังไม่พอนะครับลูกค้าส่งคันนี้นะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับลูกค้าที่มีเงินอ่าเขาเรียกว่าอ่าเงินเดือนนะครับประมาณ ประมาณสัก อ่ หมื่นสองหมื่นสามเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะออกคนเดียวได้เลยแต่ต้องเครดิตดีนะครับแต่ถ้าเครดิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสามารถ โทรมาปรึกษาหลังไมค์ได้นะครับลูกค้านะครับและยังไม่พอนะครับคันนี้ยังมีของแถมให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบสีแบบเซรามิกนะครับสปาภายในนะครับมี warranty ช่วยเหลือฉุกเฉิน W-Smart มูลค่า ห้าพัน บาทแถมให้ฟรีหนึ่งปีนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับและก็ยังไม่พอนะครับให้น้ำมันวันรับรถอีก หนึ่งพัน บาทนะครับแถมให้เลยนะครับบอกเลยบอกเลยว่าออกรถไปมีน้ำมันแน่นอนนะครับยังไม่พอนะครับ warranty บริษัทนะครับ ดูในเรื่องของเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้านะครับนาน สามสิบ วันนะครับและก็ยังมีในตัวของอ่ารับประกันนะครับ ดูแลความเรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายการก่อนปล่อยแน่นอนนะครับพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งรอบนะครับวันรับรถบอกเลยว่าอุ่นใจแน่นอนนะครับใครอยากออกรถกับเซลมันแกวนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับศูนย์หกสี่ หกห้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้านะครับหรือจะปรึกษาหาข้อมูลหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถติดต่อติดตามนะครับได้ที่ Facebook อ่า TikTok นะครับมันแกวรถยนต์มือสองนะครับส่วนคลิป YouTube นะครับติดตามได้ที่ช่องใหม่นะมันแกว วีออสมือสองคัดเกรดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลากับเซมแกวแล้วนะครับรอบหน้าคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเซมแกวจะพามาดู วีออสเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่โดนๆกันอีกนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับมันแกว วีออสมือสองคัดเกรดด้วยนะครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ